สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดแกงจืดพี่น้อง แกงจืดหมู ใส่ผักรวมจ้า เตรียมไว้แล้ว ตั้งหม้อไว้แล้วจ้ะ นี่น้ำเดือดแล้ว เอากระเทียมใส่จ้ะพี่น้อง กระเทียมใส่ ตามไปด้วยเนื้อหมูของเรา มื้อนี้บ่มีไอ้รากผักชี บ่ได้ใส่รากผักชีจ้ะ โอเค แล้วก็ใส่เครื่องปรุง ผงรสดี ผงรสดี ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวจ้า เดี๋ยวให้เขาเดือดปึ๊บ ก็ตามไปด้วยผักของเราจ้า แกงจืดก็ทำไม่ยากเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ ถ้ามีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปจ้ะ เดี๋ยวจะเอาผักชิ้นที่มันแข็งๆ ลงไปก่อนจ้ะ ผักชิ้นที่แข็งๆ ลงไปก่อน นี่จ้ะ โอเค มีผักรวมพี่น้อง มีเห็ด มีสเปนิช ผักขม ผักกาดขาว กะหล่ำ เอาเลือกที่แข็งแข็งแข็งลงไปก่อน นี่จ้ะ โอเค โอเคจ้ะ โอเค ตอนนี้ก็ใส่ผักลงไปเลยจ้า อึ๊บ นี่จ้า ผักเยอะๆ หลายชนิด ทำให้น้ำซุปหวานจ้า เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ จะไม่ใส่น้ำตาล โอเค เพราะว่าน้ำผักนี่หวานอยู่แล้ว หวานจากธรรมชาติ นี่ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน แกงจืดหมูใส่ผักรวม ถ้าเพื่อนๆ จะใส่เส้นก็ได้ ตามใจเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้เดือดก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากเพราะว่า จะได้ไม่จืดไม่จางมากนะ ไม่เจือจางมาก จะได้แบบนัวๆนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ เดี๋ยวเขาให้เดือดเดือดสุกแล้วก็ชิมรสชาติ ก็จัดว่าใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องไปปรุงอะไรมากมายหรอกค่ะทุกคน การที่เราอ่ะกินซอสเยอะๆมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ เรากินอ่ะเน้นไปที่ธรรมชาติ ความหวานอะไรเงี้ย เน้นไปที่ธรรมชาติจะดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าหนึ่งเรากินอาหารทุกวันแต่เรากินซอสน่ะซอสมันจะหมักมาเนาะจะหมักเนาะใช้เวลานานแต่กินเยอะๆก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ พยายามกินให้แบบน้อยที่สุดเนาะน้ำตาลก็เหมือนกันหลีกเลี่ยงเราจะกินอะไรเราก็ทำเองอะ่ะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะดีเราจะรู้ว่าเราใส่อะไรเนาะค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะนี่ก็พอเดือดแล้วก็สุกแล้วค่ะใช้ได้แล้วค่ะขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แกงจืดหมูใส่ผักรวมจ้ะสวัสดีจ้ะ